สวัสดีครับพี่น้องชาวเครื่องเสียงครับวันนี้นะครับผมมี ตัวไมค์ของโปรยูโปร โปรพัทนะครับโปรพัท ไฟเข้าปกติครับไฟเข้าปกติ นะไฟเข้าปกติสภาพ แต่ไม่มีลูกไมค์นะครับ นะตัวนี้ขายนะครับ แปดร้อยบาทพร้อมส่งนะครับแปดร้อยบาทพร้อมส่ง ใครที่ ต้องการนะครับ ไฟเข้าปกติครับ เปิดไฟติดนะครับ โปรพัทนะครับโปรพัทไมโปรพัท เอ่อ เอ็ม ยู หก นะครับ เอ็ม ยู หก นะโปรพัท เอ็ม ยู หก นะครับ สภาพสวยๆครับ อันนี้ด้านหลังนะครับ ใครที่สนใจนะครับ ตัวละแปดร้อยบาทนะครับตัวละแปดร้อยบาท